สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้กลับมาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขดับล่างพ่อชลบุรีค่ะ งวดว่างหันหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อบ่เคยหลุดต่อเนื่องเด้ค่ะ สองงวดหลุดค่ะท่านผู้ชม เลขดับ หลังจากเข้ามา 19 งวดค่ะท่านผู้ชม ยังอยู่ 19 งวดคือเก่าค่ะ หลุดแล้วสี่งวดค่ะ สี่งวดปีนี้ค่ะ ถือว่าพ่อนี่ยังเป็นแชมป์อยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเข้าหลายกว่าหลุดค่ะ เกินครึ่งอีกค่ะท่านผู้ชม เอา เอฟซีว่าสู้จนฮอดปีใหม่ค่ะ ปีหน้าเอาใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อชลบุรี ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดี
ค่ะ มาพ่อสู้กันต่อ เลขดับค่ะ หัวอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> สองงวดติดบ่เคยมีเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
มันสิ้นปีมันเป็นเพี้ยนๆ เนาะ
เออ แม่นอยู่พ่อ ปีที่แล้วก็แม่นเนาะ
เป็นสิ้นปีแล้วเป็นไปทั่ว มันคล้ายๆ มันเป็นจังได๋ มันสิว่าเขาล็อกกับมันจะก็คือ สิว่าตัวเฮ็ดผิดก็คือ
อันแม่นอยู่พ่อ น้ำเชียร์จำได้แล้ว อันสิสิ้นปีนี่เฮาหลุด ปีที่แล้วคือกัน แต่ว่ามาเข้าใหม่บัดนี้ เอาพ่อ เห็นเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์ว่าออกวันที่ 2 ว่าซั่นเด้พ่อ
เหรอ
แม่นค่ะ เพิ่นคอมเมนต์บอกแล้ว แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นว่าเลขออกวันที่ 2 คันวันที่ 2 เราก็สิยาวไปเลยเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ปีหน้านี่ก็สิเป็นปีที่ 2 คันเพิ่นเอาออกวันที่ 2 ค่ะ เอาพ่อ เฮาเอาเด่นล่างเฮาก่อนบัดนี้
อ้าว 10 ล่าง
ค่ะ 10 ล่าง
10 ล่างสี่ตัวเด้อ
ค่ะ
6 7 8 9
6 7 8 9
ดึง 789 เด้อ
ตัวไหนก็พ่อ
ดึง 789
เด่น
789 789 เป็นตัวเด่น
789
เด่น
มันมี 6 7 8 9 เนาะพ่อ เพิ่นมัก 789 ค่ะ ประกบคู่นะพ่อ
สองตัวล่าง
ค่ะ
สองตัวล่าง
เอาเลยพ่อ
85
85
75
75
93
93
84
84
94
94
เน้นสามหางเด้อ
ค่ะ
85 75 กับ 93
85 75 กับ 93 เอาเตรียมจดนะคะท่านผู้ชม ค่ะ
เออ เลขบ่น่าลงทุนเด้อ
เลขไม่น่าลงทุน เอาหรือว่า
0110
เดี๋ยวนะพ่อ หรือว่าเบิ่งไปก่อนก็ได้เนาะพ่อ ค่ะ มันจะสิ้นปีแล้วค่ะ เพิ่นหลุดต่อเนื่องกันสองงวดค่ะ เอาเตรียมจดไปพร้อมกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาเลยพ่อ
0110
0110
0220
0220
0330
0330
0440
0440
0550
0550
1221
1221
1331
1331
1441
1441
1551
1551
2332
2332
2442
2442
2552
2552
3443
3443
3553
3553
4554
4554
จะไปเบิ้ลเด้อ
จ้า
001122
001122
334455
334455 นี่ล่ะค่ะ
พิจารณาเอา
เบิ้ลว่าหันนี่ 22 ตรง
<laughs> โอ้ย บ่นึกว่าสิมาไอ้นั่น
เบิ้ลเนาะพ่อ โอ้ย
เอาแต้มบ่ เอาแต้มล่างบ่
แต้มล่างตัวไหนพ่อ
โอ้ นี่ได้ตัวเก่าได้ 7234
เดี๋ยวเด้อพ่อ แต้มล่างตัวใดก็ค่ะ
7234
7234
เนี่ย มันได้ตัวเก่า
7234 แต้มล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
งวดที่แล้วก็ได้แต้ม 4 โอ้ย มาเอา 22 ไหม ไปตัก ค่ะ ว่ามันสิมาตรง
ๆ มันก็เบิ้ลเนาะพ่อ จักสิว่าจั่งใด
<laughs> แม่น
คันแม่นบ่เบิ้ลเนี่ย มันจะไป 12 เฮาเลยดิพ่อ
แม่น บ่ 12 ก็ 21 แหละงวดที่แล้วอะ
1221 คันออก 1221 โอ้ย
ก็สิพอได้กันอยู่
ท่านผู้ชม ถืกหลายเลยพ่อ 23 คือกัน
แม่น แม่น
23 21 คันมาเบิ้ล คันมาเบิ้ลกับ 100 เปอร์เซ็นต์ก็สิถืกอยู่ดอกพ่อ หว่าง 30 เปอร์เซ็นต์คนก็เลย
งวดนี้ 85 75 นี่งามเด้อ
นั่น หามาคือเก่าค่ะท่านผู้ชม พ่อ
มันคือแบบย่านที่ว่าระวัง 5 ระวัง 5 ย่านเขาไปอยู่หลัก 10
13 85 เป็น 13 เนาะพ่อ แต้ม 3
75 ก็ 2 อ่ะ
แต่ไอ้ 75 แต้ม 2
93 ก็แต้ม 2
ค่ะ
84 ก็แต้ม 2 โอ้ 94 ก็แต้ม 3
ติดแต้มเพิ่นเอาคัดมาหมดเลยค่ะท่านผู้ชม ติดแต้ม คันแม่นว่าเลขกัน ล่างบวกกันอยู่เด้อพ่อ ว่าหันมันออก 22 เนาะ
เออ เนี่ยเป็นที่มีติด 44 อยู่เนี่ย ตัว 44 เนี่ยล่ะ
นี่ก็คือ 4 8
พวกนี้เบา ถึงได้เบามันเห็นไหม ค่ะ เน้นอยู่สามหางเห็นปะ
84 กับ 94 นี่คือสิบ่เกิด คันเอาอยู่เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ แต่ก็ต้องกันมันไว้หรืออย่างดอก
แม่นอยู่ค่ะ สิเอาโค้งสุดท้ายดอก เที่ยได้สามโตค่ะท่านผู้ชม ค่ะ จอบเอาโค้งสุดท้าย
งวดนี้เขาท่าอยู่เด้อ
แม่นพ่อ
ถ้าบ่เบิ้ลบ่หามมานะ
เฮ็ดล่างชุดพิเศษ ของขวัญปีใหม่ให้เอฟซีแหน่ค่ะ
<laughs>
คัดคักๆ แน่พ่อ ล่างชุดพิเศษ นำเชียร์ถ่าอยู่เด้อพ่อ
แม่นแม่น เอา
ค่ะ คัดกรองคักๆ เด้อพ่อ
<laughs>
ล่างๆ ค่ะ เอา นำเชียร์สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
โชคดี โชคดี
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พ่อชลบุรีเนาะ
ครับผม
ค่ะ พ่อชลบุรี
เลขบน
เลขบน ลงไปแล้ว นำเชียร์เอามาสรุปให้เอฟซีเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ อย่าถิ่มเลขนี่เด้อค่ะ บ่หลุดจักเทื่อเด้อค่ะท่านผู้ชม
4 5 6 7 ต้องมา
แต่บ่กอดกันโดนแล้วเนาะเฒ่า
งวดนี้ละพี่น้อง เอามาเลขล่างครับผม เลขล่างพ่อชลบุรี 10 ล่าง 6 7 8 9 เน้น 7 8 9 สองตัวล่าง 85 75 84 94 และ 93 ครับ
ค่ะ
พ่อเน้น 85 75 93 เอามีเลขแต้มมาฝากพี่น้องจี้ลองเบิ่งครับผม แต้มล่าง 7 2 3 4 ครับ
อ๋อ ก็มาเชียร์บ่เขียน งวดที่ 23
นี่ครับพี่น้องเนาะ เอาลงให้พี่น้องชิมชัดๆ ดับล่าง
เป็นไงเฒ่า ดับล่าง <laughs> แต่ว่าอีพ่อเอาไว้อยู่สองงวดเนาะ
ครับ
ค่ะ พ่อบ่ได้เพิ่นก็มีแต่หัว
อย่างเช่น ถ้าพี่น้องมักหลักห้าเนาะ ตอนนี้ดัง ก็มักก็เอาเด้อครับผม
แม่น มักก็เอาค่ะท่านผู้ชม
แม่น หลักห้า
บ่หันสองกะดังก็ยังปล่อยมาเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็อยากให้ปล่อยมาอยู่ เพราะว่าอยากให้เอฟซีได้เงินกินปีใหม่
แม่น
เนาะ
แม่น
ค่ะ สูตรมันเดินดีค่ะท่านผู้ชม คือจั่งเลขหลักสิบล่างสมัยก่อนนั่นน่ะ สามตัวนั่น โอ้ สุดยอด แน่นอนเลยสูตรนั่น หลักสิบพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชม มีสามตัวค่ะ อันนี้มีตัวเดียว ก็เดินอยู่ค่ะ ก็อยากให้เดินอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สั่ง เพิ่นมีหลายสูตรค่ะ พ่อชลบุรีค่ะ เพิ่นมีหลายสูตร เลขชุดพิเศษ คันตัวใดมันเคยเข้า นำเชียร์ก็อยากให้เซียนหรือว่าอาจารย์เพิ่นทวนเบิ่งเด้อค่ะ บางเทื่อคันเลขเพิ่นหลุดแล้ว เพิ่นก็บ่อยากกลับคืนไปเบิ่งสูตร บัดนี้ยามนั้นมันลักเข้าแหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันก็กลับคืนมาเดินคือเก่าค่ะ นำเชียร์ก็เลยอยากให้อาจารย์หรือว่าเซียนเพิ่นกลับคืนไปเบิ่งสูตรเก่าที่เคยถืกกันค่ะท่านผู้ชม จั่งชุดพิเศษจั่งซี้ เพิ่นก็เข้าดีเด้ค่ะ แต่ว่าก็มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะท่านผู้ชม เอา แนวทางคลิปนี้เป็นของพ่อชลบุรี เลขเกิดและเลขไม่น่าลงทุนเด้อค่ะ มักก็จั่งค่อยตามเพิ่นเด้อค่ะ เลขบ่น่าลงทุน เพราะว่าเพิ่นก็หลุดสองงวดติดต่อกันค่ะ แต่ว่าตามสถิติแล้ว ตั้งแต่ 2 มกรามาฮอดวันที่ 1 ธันวา เพิ่นหลุดรวมกันแล้วก็คือสี่งวดค่ะท่านผู้ชม สี่งวด เข้า 19 งวดค่ะท่านผู้ชม เข้า 19 งวด ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ เข้าหลายก็หลุด ก็ถือว่าเพิ่นยังเป็นแชมป์อยู่เนาะค่ะ เทิงเพิ่นดับหลายพร้อมค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบ่ได้ดับคู่สองคู่ค่ะ แล้วก็เลขดับอาจารย์คนบ้านเอง ดับล่างห้าคู่ไปกลับ แม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนั้นห้าคู่ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม ถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ถ้าเอฟซีท่านใดที่เพิ่นสนใจครีมนำเชียร์กับเก้ามาเชียร์กะให้ทักไลน์มา เบอร์ที่เก้ามาเชียร์เพิ่นสิบอกนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
0624918916 ครับผม
ค่ะ
ครับ เอาอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
0624918916 ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีสบู่ค่ะ สบู่แล้วก็เซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็
ครับผม
ครีมขมิ้นค่ะ แล้วก็
เซรั่มน้ำผิวครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ทาผิวน้ำหอมในตัว
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่
ครับ
แป้งตลับค่ะ 0 กับเบอร์ 1
แม่น
ใช้ดีมากเลยค่ะ เบอร์ 0 กับเบอร์ 1 นี่ผิวขาวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ผิวขาวค่ะ เพิ่นว่าใช้ดีค่ะ โอ้ เพิ่นสั่งไปหลายเนาะ
แม่น
ค่ะ เพิ่นสั่งไปกับ
เซรั่ม
เซรั่มหน้ากับครีมขมิ้นค่ะท่านผู้ชม ครีมขมิ้นก็เพิ่งมาเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอา ถ้า FC สนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
สบู่นี่ก็เฮ็ดให้หน้าเฮาสอหน้าเฮาใสเด้อค่ะ ให้หน้าเกลี้ยงเนาะ
ครับผม
ค่ะ เซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยว
ครับ บ่ย่าน
ค่ะ
ครับ
<laughs> บ่ย่านค่ะ
<laughs> บ่หย่อนบ่ย่านเนาะครับ
ค่ะ ไม่แห้งไม่เหี่ยวไม่หย่อนไม่ยานค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
หน้ากระชับหน้าเต่งตึงเด้อค่ะ ที่น้ำเชียร์เคยบอกค่ะ แล้วก็แม่ FC น้ำเชียร์เอาไปทดลองแล้ว เพิ่นว่าเต่งตึงอีหลีน้ำเชียร์ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นใช้มาหลายเดือนแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ จั่งหน้าน้ำเชียร์นี่ก็ หรือว่าหน้าน้ำเชียร์น้อยก็บ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หน้าน้อยก็เหี่ยวก็มีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ
ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วจะตื่นเช้ามานี่เต่งตึงเลยครับพี่น้อง หรือว่าใส่ยามมื้อเช้าไปงานไปการนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หน้านี่เต่งตึง
ค่ะ
ชุ่มชื่นครับผม
บ่แห้งบ่เหี่ยว
แม่น
ไม่หย่อนไม่ยานเด้อค่ะท่านผู้ชม เต่งตึงกระชับพร้อมค่ะเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ ต่อมานี่ก็จะเป็นครีมขมิ้นนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะ ทาตอนยามมื้อคืน
แม่น
ค่ะ เฮ็ดให้ฝ้ากระจางเด้อค่ะ ครีมขมิ้นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฝ้ากระจาง สิวกะ
โอ้ โอเคเลยครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นสิวนี่ก็ใช้ดีเด้อครับผมนี่
แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามอย่างนี่ใช้ดีเด้อค่ะ
แม่น
ต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับค่ะ ก็จะมีเบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ค่ะ
ครับ
เบอร์ 0 กับเบอร์ 1 เหมาะสำหรับคนผิวขาวค่ะท่านผู้ชม ผิวขาว ขาวเหลืองจังซี้เนาะเฒ่า
แม่น ขาวเหลืองครับ
ค่ะ เบอร์ 2 กับเบอร์ 3 ผิวสองสี
ถูกต้องครับ
ค่ะ แต่ว่าแต่ก่อนน้ำเชียร์ก็ผิวสองสีเนาะ
แม่น
น้ำเชียร์ใช้เบอร์ 2 แต่ก่อนค่ะ พอมาใช้ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่ น้ำเชียร์เปลี่ยนมาใช้แป้งตลับเบอร์
เบอร์ 0 แล้วครับผม
เบอร์ 0 ค่ะท่านผู้ชม
หน้าขาวแล้วครับ
หน้ามันสอมันใสออกค่ะ
แม่น
ฝ้ากระก็จะค่อยจางออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่แม่นว่าฝ้ากระน้ำเชียร์จะหายออกไปค่ะ มันแบบว่าค่อยๆ
แม่น
ออกไปค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าใสนี่ใสอีหลีค่ะ เนาะ
ใสจริงครับผม
ค่ะ เอา จั่งใดถ้าสนใจก็ให้ทักไลน์มาเด้อค่ะ
แม่น
ถ้าเอาไปใช้แล้ว ถ้าแพ้ ถ้าแสบ ถ้าคัน ให้หยุดใช้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้หยุดใช้ค่ะ
แต่ว่าโดยทั่วไปเนาะตอนนี้พี่น้อง
ค่ะ
FC เพิ่นก็ใส่ถือได้ครับผม
แม่นค่ะ
ในไลน์เต็มเลยครับพี่น้องเนาะ
มีแต่สั่งเพิ่มเนาะเฒ่า
ถูกต้องครับผม
ค่ะ สั่งเพิ่มค่ะ ตอนนี้ครีมขมิ้นหรือว่าสามชุดนี้ขายดีเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ขายดีมากตอนนี้ค่ะ
เป็นเซตเลยครับพี่น้องเนาะเซตนี้เลย
ค่ะ หลักร้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ